ไหน
ฮะ
นี่แหละ
แล้วมึงจะพากูเดินเข้าไปทำไมเนี่ย มึงยืนมึงวนนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
เนอะ
ไม่มันก็เป็นการสมมุติไงสมมุติว่า
อ๋อสมมติ
มาคนละที่กัน
แล้วนี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นวัดล้าง
อ้วก
วันล้าง
ถ้าคิดไม่ผิดผู้หญิงทั้งสามคนนั้นกำลังจะเดินทางมาที่นี่แหละเพื่อน
มีพระด้วยมีพระ
แล้ววัดนี่นะคือวัดหลังวัง
สาธุหลวงพ่อสาธุ
ป้ายอะไรกันน่ะ
พระ
ไม่เห็นมีเลย
มึงมองไม่เห็นหรอก
ทำไม
พระแก้ว มันใส อ๋อโอเคงานหน้าไม่เล่นแล้วมุกเนี่ย
เหมือนวัดล้างกูอะ
เงียบทั่วไทยเลยนะ เดี๋ยว
สาธุ
พระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะเพื่อนรู้หรือเปล่า
เหรอ
คนทั่วแผ่นดินพม่าใต้พม่าเหนือเนี่ยมาไหว้กันบ่อย
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องย้ายพระเข้าไปแอบไว้ข้างในก่อนนี่องค์นี้เลยไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ได้ ไม่ต้องดิกูยกคนเดียวยกคนเดียวไหว
อะไร
ไหวนะ
ไหวแน่นะ
รู้
โอ้โหแล้วมึงยกแบบหัวไม่โดนอะไรเลยเนาะ โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว หนักไหมนะอย่าทิ้งอย่าทิ้งวางไว้เถอะแบบว่า
วาง เอ้ย
มึงทิ้งทำไมอ่ะ
พระร่วง พระร่วงไง
เออนี่ดีกว่าพระแก้วเยอะ
พระร่วงพระร่วง
จะร่วง
เอาแล้วไปนั่งแทนที่ทำไมเนี่ย
พระร่วง มานั่งเนี่ย เอ้านั่ง
ตอนนี้เราไม่มีพระแล้ว
ก็ไม่มีพระแล้วไง
แล้วผู้หญิงสามคนนั้นกำลังจะเอาของไหว้มาไหว้พระพอดีเดี๋ยวมาถวายใช่ไหมแต่ตอนนี้เราไม่มีพระให้เขาไหว้แล้วเขาจะถวายใครจริงไหมล่ะ
เอ้าทำไมทิ้งทำไมอ่ะ
ก็นี่แหละมันเป็นแผนของฉันมังคยอไง
เป็นแผนของเพื่อน
เราก็ต้องสร้างพระขึ้นมาใหม่
สร้างพระมาใหม่
ใช่เราให้เขาเนี่ยเอาของมาถวายเราใช่ไหมพอเขาไปปุ๊บเราก็นั่นแหละ
อ๋อ
ได้ฉันของที่เขามาถวาย
ได้ฉัน
ฉันเพราะเราเป็นพระไง
โอเคโอเค
นะอันนี้คือแผนของฉันแต่ว่าต้องช่วยกันดู
เดี๋ยวรออยู่นี่ ได้เพื่อน
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนว่ามีจีวรเก่าๆบ้างไหม
เออ
ดูต้นทางแล้วกัน
รีบมารีบมาเดี๋ยวเขามาแล้วไม่ทันการนะมึงอดอีก
มีอะไรก็เรียกนะ
นี่นะ พูดถึงเรื่องพระนี่มีเรื่องเล่าให้ฟัง
นะ
พระแถวบ้านพระแถวบ้าน
จริงป่ะ
จริง
อืม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย หลวงตาตะเนี่ย
ตาตะทำไม
หลวงตาตาแกบวชมานานแล้วเป็นพระเก่าหลายสิบพรรษาแล้ว
เออ
ใช่ไหมล่ะและทีเนี้ยหลวงพี่ลังอ่ะเป็นพระบวชใหม่
อืม
ก็มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละที่วัด
อืม
เขาก็เลยบอกหลวงพี่ลังหลวงพี่ลังพระบวชใหม่อ่ะ เวลาโยมให้ข้าวอ่ะ ให้พรโยมได้เปล่า
อ๋อ
บอกยังไม่ได้ท่านยังไม่ได้เลยหลวงพ่อ
ครับพี่
บอกเอางี้งั้นหลวงพี่ตามผมนะเดี๋ยวผมท่องให้เขาก็เดินไปบิณฑบาตกันเลยพอถึงบ้านหลังแรก
ครับ
หลวงตาตาแกก็ให้พรเลยพอโยมใส่ข้าว
อืม
อายุวันโนสุขังพระลัง พระบวชใหม่แงะมองหน้าเฮ้ยเรียกลังไหมวะเรียกลังไหมวะ เรียกลังอ่ะ
อ๋อ
อายุวันโนสุขังพระลัง
นั่น
ไม่ได้คิดอะไรไปอีกบ้านหนึ่ง
อืม
พอโยมใส่ข้าวให้พรอีกอายุวันโนสุขังพระลังเอาแล้วแงะมองอีกแล้ว
เรียกทำไม
ลังเลอ่ะ เรียกทำไมพอมาอีกวันหนึ่งหลวงตาตาเขาก็ถามหลวงพี่ลังเนี่ยว่าหลวงพี่ให้พรโยมได้ยัง
เออ
หลวงพี่ลังบอกเดี๋ยวต้องแก้แค้นสักหน่อยแหละ
อืม
เรียกจังเลย
เออ
เอาได้หลวงพ่อผมให้พรเป็นแล้ว
ครับ
ทีนี้หลวงพี่ลังแกก็เดินนำหน้าเลย
อืม
พอโยมใส่ข้าวเสร็จปุ๊บก็ให้พรเลย
ให้
อายุวันโนสุขังภาตา ไปต่อยกันกับหลวงพี่ตา
ไม่ถึงวัดนะต่อยกัน
ต่อย ต่อยกันตาตา
บาทล่วงหมดแล้ว
แย่เลย
เอ้ยแต่พระนี่ก็ ถ้าเกิดเป็นพุทธคุณนี่ก็น่านับถือเหมือนกันนะ
อ๋อพวกเหรียญพวกอะไรพวกเนี้ยนะ
พวกเหรียญพวกผงพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนั้นไป อ่างทอง
ไปอ่างทอง
งานผู้ว่านี่หลวงผู้ว่าเรียกไปหาเลย
เออ
เพราะว่าเลยไปหา
เต้ามานี่เลย ไอ้พระมาองค์สมเด็จ
อุ้ยให้สมเด็จด้วยเหรอ
3 ล้านบาท
ถ้าครั้งหลังค้อนเปล่า
ก็นี่ เอาไปนี่3 ล้านบาท
3 ล้านบาท
เอาไปเนี่ยรักษาให้ดีนะ
ก็ดีดิ
ถึงกันนั้นเราก็ต้องคืนเข้าไปกูไม่เอาอะ
อ้าวแล้วเขาให้พระมามึงคืนเขาทำไมอ่ะ
เอาไปทำไมอธิบายพระป่วย มึงให้กูไปรักษาให้ดีเนี่ยพระไม่สบายเอามาให้กูก็ได้
มัน
เอาพระไม่สบายมาให้
ไอ้กูคุยกับคนโง่หรือไง
3 ล้านแต่กูยังเสียดายแล้วแต่กูไม่เอาแล้วกับรักษาพยาบาลน่าจะเยอะ
มันไม่ได้เขาบอกให้มึงรักษานี่คือให้เก็บเหรียญเก็บพระไว้ดี
จริงอ่ะ
ไอ้ไม่ได้พาไปหาหมอ
ไอ้กูไม่สนใจแล้ว
เครียดเลย
ให้กูรักษาให้ดีกูไม่ใช่หมอ
เสร็จเลย แย่เนี่ย
เสียดายนะ
เสียดาย
แต่ยังว่าต้องไปรักษา
เมียเขาบ้างเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนี่มีแต่นี่หาเจอแล้วจีวรมีใครมาทิ้งไว้ก็ไม่รู้
อาจีวะ
จะเก่าหน่อยนะ
เหม็นด้วย
อยู่วัดล้างไงน่าจะเป็นของ พระแถวนี้แหละมั้ง
หลวงพี่ตาเปล่าหลวงพี่ตาทิ้งไว้
จีวรขาดเลย
ของหลวงพี่ตา
นี่ไง
อ่ะ
ไม่รักษาให้ดีเห็นไหม
เอาไง
จีวรขาดไปเลยพระ
แล้วทำไง
ผมไงถอดเสื้อออก
ผมใคร ใคร
มึงอ่ะ
รูปร่างกูนะ น่านับถือขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยบวชแล้วเรียนแล้วทำไมมึงต้องพูดอย่างนี้ด้วยวะ ถ้ามึงไม่น่านับถือคนก็จะให้มึงบวชไหมอ่ะ
กูบวชไม่เท่าไรหรอกอย่าให้นี่บวชแล้วกันนะ
ทำไมล่ะ
ให้เดือดร้อนกันทั้งบ้าน เดินเข้าธนาคารเป็นว่าเล่นกูอะ
อ๋อไปฝากเงิน
ฝากอะไรล่ะกด เบิก
อ๋อเบิกทำไมวะนะ
ตอนนี้เหลือ20แล้วเขาไม่ให้เบิก
เหลือ20เขาก็ยังเอาเก็บไว้ให้มึงเนาะ
แย่แย่ช่วงนี้แย่
เหลือ20มึงก็น่าจะเบิกมาให้หมดตั้งแต่ทีแรก
เนี่ย มีแรงอยู่ก็เล่นไปนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ ไอ้พ่อ
งานหยุดเนี่ยหลายวันเนี่ย ไปดูลิเกมเยอะเลยดีมึงอะ
โอ้ยหลายที่ไปหมดนะพรเทพดูมา พรเทพก็ไปดูมา
ไปจำโน่นจำนี่เข้ามาได้วิชามาเยอะบ้างไหม
ไอ้วิชาไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าพูดถึงพรเทพนี่สุดยอดพรเทพก็ต้องมีพรพยนต์ เขาอยู่คู่กันปะโถลิเกเด็กเนี่ยเดินเข้างานมาเต็มที่ไอ้เต๋าขอถ่ายรูปหน่อยเบลขอถ่ายรูปหน่อย
เออ
พอไตยนมึงเชื่อไหมลงรถมากูเห็นก็ตาเลย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยแม่ควรนี่คนดูนี่ฝัดมือเรียกเลยย้อนย้อนเฮวเฮวเลย
ชอบ
บอกจะมาตายงานกูเปล่า โอ้
เผื่อแม่ยกก็รู้อยู่น่าเกลียด
ไม่เป็นไรหรอก ลังเลช่วงนี้กูไม่รู้กับยนกับพ่อกูใครไปก่อนกัน พ่อกูขยันเข้าไปคุยกับหมอตรงเนี้ย
อืม
ตรวจสุขภาพปี
ตรวจสุขภาพแย่
ไหวไหมนะ
พร้อมใจจะเล่นงานช่วยกันเมื่อไหร่พวกมึง
ไม่เล่นไม่เล่นไม่ชอบไม่ชอบไม่
ช่วยทั้งงาน
ทำไม
แกจะถามกูอีกทำไม เฮ้ยร้องพรเทพดีกว่าร้องพรเทพแม่ก็ชอบร้องให้พี่พงษ์ฟัง
โชว์สักหน่อย
ขอสักก่อน
ร้องให้พี่พงษ์ตั้งใจฟังนะ
ออกแขกออกแขก
ออกแขกก่อน เฮ้ ฮัชชะ มาแล้วจ้ะพรเทพรวีแต่แล้วจ้ะแม่ตาหวาน นี่เอกลักษณ์ของพรเทพแม่ตาหวาน
ร้องก่อนเลย
ร้องก่อน และหน้านิเกิงหวานหวาน พรเทพนะ
ขอบคุณครับมอบรางวัลกับศรรามครับ
สิบนิ้วนอบน้อมพร้อมคำนับ
โอ้โหเงาวับ
ก่อนอื่นขอกราบกันแต่ก่อน เสียงไม่หวาน อย่ามาวอน
อวยพรเจ้าภาพ
โปรดฟังกันไปก่อนครับท่าน
แม่จากอ่างทอง
พรเทพขอกราบ
และแม่จิ้มเหลว
นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส
ดีเรียกด้วย
เป็นองค์ประธานในงานจัดเงือกราบมวลญาติทั่วยาน
แม่จากอ่างทอง
ขอบคุณคุณแม่
แล้วก็แม่กระจิ๋ม
แม่อ่างจิ๋มอะไร
ไม่ขอบคุณ
ไอ้มึงก็มาทีละคนเนี่ย
ไม่ฟังเลยดิ
พอเทพงง พาแม่ไปอ่านเกม
แล้วทำไมรีบร้องจังเลย
ใจนี่เขาไปปั่นหูกูอยู่ได้
แม่จิ๋ม
เครียดเลย
อ่า ไปไปไปนอนนอนนอน
แย่ อะไรกัน
นอนก่อนไป
นอนทำไม
ยังไม่เสร็จเลย
แต่
แต่งตัวให้มันนี่
โอ้ย
อย่าสิ
เหมือนจะทำพระนอนเหรอ ทำพระนอนใช่ไหม
หลับตา
อ๋อทำพระชุบแป้งทอดเหรอ ใช่ไหม
อันนี้เรา ลงให้นี่ไงให้พระดูเก่าๆนะ
อ๋อเป็นฝุ่นเป็นฝุ่น
ใช่ใช่
อาจจะเก่าๆหน่อย ได้เพื่อน ตางูด้วย
เออ
มึงหาไม่เจอหรอก แต่ควรเปลี่ยน โอ้พูดถึงเมื่อเย็น นะมาถึงงานเราไปฉี่
ไปฉี่เหรอ
ว่ากูเดินไปฉี่หลังวัดอะตรงเนี้ยหลังกำแพงอะ
เออเป็นไงบ้าง
กำลังยืนฉี่เลยนกบินผ่านมาเว้ย
เออ
นกบินผ่านมานกมันร้อง
นกร้องว่าไง
ฮู
นกฮูกนกฮูก
เออ พอกูเดินผ่านละมาสักแป๊บนึงกูเห็นศรรามลงไปเยี่ยว
อ๋อ
เยี่ยวที่เดียวกูเลย
เออ
นกบินผ่านมาอีก
นกร้องอ่ะ
ร้องดิ
ร้องว่าไง
เพิ่งจะมาเมื่อกี้นี่
นกกระจิบ
ไปจังหวะไม่ดี
เออเออ
โอ้หมด เก
ทำไม
ตทอง
เนี่ยคืออะไรเนี่ยที่ทำเนี่ย
อ่ะเกศพระไง
เก
เกศพระ
ทำไมมันสั้นจังล่ะ
พระลูกวัด
อ๋อเป็นพระลูกวัด
พระเจ้าอาวาสจะเกศใหญ่กว่านี้ ก่อนนะมันหลุด
น่านับถือ
ผูกเชือกไว้ด้วยเดี๋ยวพระหนีเที่ยว RCA
หมายมันล่ามกูอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวพระไปดูสิงโตที่นครสวรรค์
อ๋อ เรียบร้อย
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
เอาปางไหนล่ะ
มาเชื่อไว้นะ เดี๋ยวพวกยกพระย้ายหนี
เอาปางไหนปางไหนเพื่อนปางไหน
ปางไหนก็ได้
โอ้